กลับมาพบกับดีมอีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถเก๋งเข้าใหม่เป็นรถอีโคคาร์นะคะ คันนี้เป็น SUZUKI SWIFT ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ คันนี้จะเป็นตัวรองท็อป ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้จะเป็นดีไซน์สวยนะคะ สามารถเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็ดีไซน์แบบว่าเรียบหรูเลย แล้วก็เป็นรถที่กระทัดรัดด้วย เดี๋ยวพาไปดูส่วนอื่นๆของรอบรถกันเลยนะคะ เดี๋ยวพามาดูของตัวข้างในรถยนต์นะคะ คันนี้จะเป็นเบาะหนังสีแดงนะคะ สีสดๆสวยๆแบบนี้ แล้วก็พวงมาลัยจะมีมัลติฟังก์ชันให้ แอร์นะคะ เป็นปรับอัตโนมัติให้นะคะ แล้วก็ข้างในยังใหม่กริบเลย บอกตรงๆ แล้วก็ใช้เงินออกรถคันนี้แค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ แถมยังมีโปรโมชั่นอีกหลายอย่างเลย เดี๋ยวพาไปดูส่วนอื่นๆของรอบคันกันก่อนดีกว่านะคะ ส่วนของห้องเครื่องนะคะ คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด พันสองร้อย แล้วก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน คันนี้ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นรถอีโคคาร์ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาอยู่แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ผ่อนไม่สูงด้วย และที่สำคัญคันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ใช้เงินแค่ หนึ่งพัน บาทอย่างที่บอก แล้วก็โปรโมชั่นทางร้านตอนนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็นค่าจองนะคะ หรือว่าค่าจัดค่าโอนฟรีให้หมดเลย ถึงจะเป็นลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคกลาง สามารถมาทำเรื่องกับเราได้นะคะ ทั่วประเทศเลย ทำเรื่องผ่านทางร้านยังมีคอยส่งมอบให้ลูกค้าฟรีถึงที่นะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างอื่นเพิ่มเติมแน่นอน และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถทักเข้ามาสอบถามหรือพูดคุยกับเราได้ ตามช่องทางที่เราทิ้งไว้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย